อ่าขณะนี้กำลังชม
บ้านโบราณ
บ้านเก่านะฮะโบราณ สี่สิบห้าสิบ ปีในชนบทของจีนนะครับก็ดูแล้วก็ ก็มีความเจริญมาตั้งแต่ มองถึงความเจริญการก่อสร้างนะครับว่า
หลังนี้นะ ตรงนี้เนาะ
มีการใช้ดินเผามีอะไรนะฮะเหมือนปิดเหมือนพวกเราตามอำเภอเชียงคานอย่างนี้ยังอนุรักษ์ไว้นะฮะแต่ก็ยังเป็นที่อยู่กลายเป็นคอกเลี้ยงสัตว์แล้วแต่อนุรักษ์ไว้นะครับ
ฮะขยาย ขยายที่ไหน
นะนี่คือเขตบ้านเก่ามีการเลี้ยงไก่เลี้ยง สัตว์ปศุสัตว์คนกับสัตว์ก็อยู่ด้วยกันเหมือนพวกเราตามบ้านนอกสมัยโบราณฮะก็ลักษณะนี้แหละครับ
อันนี้ก็จะ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน
อ่า ครับครับหลังคา
บ้านทีนี้เราเดี๋ยวเราไปดูโถงมันจะมีโถงกลางแต่เราเข้าไปไม่ได้แม่เลี้ยงไก่ไว้แล้ว นู่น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 
<laughs> ครับนี่นี่
คนเลี้ยงไก่แกขยัน
นี่
แม่เจ๊ยง
โอ้โห นะครับ
ทำเองทุกอย่าง หุ่นแกเพี้ยวแกไม่อ้วนไม่ผอมแข็งแรง
ขยันขยัน นะครับ
ไก่
เราเป็นบริษัทนะครับ
เดี๋ยวจะอ้วนละไก่เบตงก็รุ่นนี้เลยนี่
อ่า
นี่ไก่เบตง
รุ่นนี้ทำไก่เบตงเนี่ยไก่ไก่เบตงไก่มันไก่ข้าว
ใช่ใช่
รุ่นแต่ละบ้านเลี้ยงทุกบ้าน
มันไก่ ครับทุกบ้านฮะ อ่าช่วยฉายไปด้านโน้นนะครับ
มีฟางให้วัวได้
มีข้อข้อไก่ข้อบริษัท บ้านดิน เยี่ยมเยี่ยม
แต่ก่อนยังเป็นขี้เลนนั่นนี่ นี่เนี่ยเป็นเป็นขี้ตมเหมือนกันนะ
มีการพัฒนาชนบทก็พัฒนาทำให้เป็นถนน
ก่อนก็เป็นขี้เลนเหมือนกันแหละ
ถนนเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ
แต่ก่อนก็เป็นขี้ขี้ตมเหมือนกัน นี่ลาดยางแล้ว